นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิสาลิกา ยังยังพุทธังอาคัจฉาหิ สาลิกาถิง กะระณัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวะโปตะโก อะยัง ราชาสุวณวัณณา สาลิกานัง มะโหสะโต ปิยังมะมะ คาถาค้าขายดีคนนิยม สวดคาถาค้าขายดีคนนิยม เมื่อต้องการติดต่อพูดคุยเจรจาในเรื่องสำคัญ ธุรกิจค้าขายจะเจริญงอกงามกับผู้สวดพระคาถานี้เทอญ